โอเค
โอเค Hi สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาตูรีดี <laughs> เจ้าของเครื่องอะนะพอดีมีสมจิตช่วยถ่ายผมจะลงไปหาแม็ก ผมไม่เคยลงไปได้แต่ดูเฉยๆ มันมันเหมือนหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งเดี๋ยวบันไดมันก็ร่วงกลางทาง แต่ตอนนี้มีคนตัวใหญ่กว่านำไปแล้วก็คงจะนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคอยดู เย้ ไปไปไม่เสียวเลย แต่ว่าหนาวอากาศข้างล่างหนาวมากครับ เย็นเย็นสบายแต่ว่ามันจะมีกลิ่นฝุ่นนิดหน่อย
อ้าว
พื้นที่มีอยู่ไม่เยอะ
ตอนนี้ข้อยก็ลงมาคือกัน
อ๋อไม่ได้กลิ่นดินครับ กลิ่นขี้เถ้าไม่ว่าไอ้ขี้เถ้านี่ไม่ที่ไปทำน้ำยาล้างจานให้เราอ่ะ
อืม
อันนี้ใช่ป่ะ ของโบราณแล้วก็ไปทำ Hi No have no physical here only parcel
โอ้
Matt why they when when the water is lower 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 they can down อันนี้เราถ่ายจากข้างล่างนะครับ เป็นบันไดลงมา เอ่อ แล้วก็มาลงอีกขั้นหนึ่ง จริงแล้วเขาทำเพื่อเวลาน้ำลดจะได้ลงมาไม่ต้อง แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยขอโทษนะครับ ไม่ตักฮะ ใช้วิธีการ เอ่อ ใช้วิธีการตักเอาฮะ ตอนนี้ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่มาก ขึ้นมาปกคลุมตรงนี้
Monday, somebody.
Monday he will play right here?
Bye.
See you tomorrow.